ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเราเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว วันนี้เรามาเจอกันในช่วงของ วันเสาร์เช้าที่ 20 กันยายนปี 2568 เช้านี้เราได้เห็น ราคาของเหรียญ Ripple XRP หลังจากที่ได้มีการเปิดตัวการซื้อขาย ETF อย่างเป็นทางการบนสหรัฐโดยล่าสุดในช่วงเช้าของวันนี้ ราคาของเหรียญ Ripple XRP นั้น มีการซื้อขาย แลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 2.996 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ โดยล่าสุดในตอนนี้เองทางตัวชี้วัดที่สำคัญอย่าง Snapper ยังคงให้แนวรับที่สำคัญอยู่ที่ 2.8 เหรียญดอลลาร์ซึ่งเป็นสัญญาณถึงการ บอกนักลงทุนถึงการตั้งรับที่สำคัญว่า Ripple นั้นมีแนวโน้มเป็นไปได้สูงที่จะร่วงหล่นลงมาอยู่ที่ 2.80 หลังจากที่ตัว Machine ของเรานั้นได้ส่งสัญญาณ ที่น่าสนใจในช่วงของการซื้อก่อนหน้านี้ เรายังคงเห็นตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว Snapper นั้นยังคงส่งสัญญาณว่าเป็นแรงซื้อหากเหรียญร่วงลงหาก Snapper โชว์สัญญาณที่อยู่ในโซนสีแดงอย่างที่เห็นนี้ครับ ก็จะบ่งบอกถึงการ เป็นแนวต้านที่สำคัญที่อาจจะผ่านไม่ได้ส่วนสีเขียวนั้นก็จะเป็นการ เสนอ แนวคิดจากตัวชี้วัดหรือ indicator ที่จะให้นักลงทุนนั้นทำการเก็บเมื่อมีการย่อลงมาซึ่ง Snapper นั้นเป็นตัวชี้วัดที่ดีสำหรับนักลงทุนที่จะทำการเข้าซื้ออย่างต่อเนื่องหรือว่า DCA คือการซื้อเพื่อสะสมจำนวนของสินทรัพย์เข้าพอร์ตการลงทุนซึ่ง Ripple ยังคงมีแนวรับที่สำคัญหากร่วงลงมาอยู่ที่ 2.8 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในฝากฝั่งของตัววาฬหรือเราเทรดเดอร์สายซิ่ง future ล่าสุดในวันนี้สัญญาณ IO ของ XRP Future นั้นเราได้เห็นการเปิดสัญญาณ long อยู่ที่ 67.22% และสัญญาณ short ที่มีการเปิดขึ้นมาในวันนี้อยู่ที่ 32.78% ในฝากฝั่งของปริมาณการ เทรด future หรือ block trader ล่าสุดในช่วง 1 ชั่วโมง สัญญาณการเปิด long อยู่ที่ 3.83M และสัญญาณ short อยู่ที่ 302.96K ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นเหล่าเทรดเดอร์สาย future ได้มีการเปิดสัญญาณ long อยู่ที่ 64.63M และสัญญาณ short อยู่ที่ 3.44 M วันนี้ดูเหมือนกับว่าข่าวใหญ่จะค่อนข้างวิ่งเข้ามาที่ Ripple XRP ค่อนข้างที่จะมากเราลองไปฟังทีมวิเคราะห์ AI ว่าวันนี้โดยรวมแล้ว Ripple เป็นอย่างไรกันบ้าง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากข้อมูลที่เราคัดมานะครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ในวงการคริปโตมาคุยกันครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นเรื่องการเปิดตัว ETF สกุลเงินดิจิทัลตัวใหม่ คือไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าสร้างสถิติใหม่ของปี 2025 ตั้งแต่วันแรกที่เปิดตัวเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นข่าวใหญ่พอสมควรเลย กองทุนนี้ชื่อ Rise Osprey XRP ETF นะคะ ชื่อย่อเวลาเทรดคือ XRPR
XRPR นะครับ
ค่ะ ที่มันพิเศษมาก ๆ ก็คือมันเป็น Spot ETF ตัวแรกในสหรัฐเลยนะคะ ที่ให้นักลงทุนซื้อ XRP ได้โดยตรง
อ๋อ Spot ETF ตัวแรก
ใช่ค่ะ หมายถึงว่าซื้อเหรียญ XRP จริง ๆ เก็บไว้นะคะ ไม่ใช่แค่สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเหมือนพวก Futures ETF ที่เคยมีมา
เข้าใจครับ การเป็น Spot ETF นี่สำคัญมากเลยนะฮะ มันคือการซื้อสินทรัพย์จริงเข้ามา ซึ่งต่างจาก Futures ที่อิงราคาอนาคต แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากบทความข่าวหลาย ๆ ชิ้นเลยที่รายงานเรื่องนี้
ค่ะ
หมายเราก็จะมาดูกันครับว่า เอ๊ะ การเปิดตัว XRPR เนี่ยมันเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ XRP บ้าง ตลาดคริปโตโดยรวมด้วย
ได้เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเลขเปิดตัวก่อนเลยไหมคะ แบบว่า น่าทึ่งมาก
ครับ ตัวแรกเป็นยังไงบ้างครับ
ปริมาณการซื้อขายวันแรกของ XRPR เนี่ยพุ่งไปถึง 37.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ
โห 37.7 ล้าน ในวันเดียว นี่ถือว่าเยอะขนาดไหนครับ ถ้าเทียบกับ ETF อื่น ๆ ที่เปิดในปีนี้
ต้องบอกว่าเยอะมาก ๆ ค่ะ มีนักวิเคราะห์ ETF ชื่อดังจาก Bloomberg คุณเอริก บาชูนัสนะคะ
รับรู้จักเลยครับ
ค่ะ เขาบอกว่านี่คือการเปิดตัว ETF ที่แบบว่าแข็งแกร่งที่สุดของปี 2025 เลย
ที่สุดของปี
ใช่ค่ะ แซงหน้ากองทุนอื่น ๆ ที่เปิดตัวมาปีนี้ทั้งหมดกว่า 710 กองทุนเลยนะคะ
700 กว่ากอง ไม่ธรรมดาจริง
แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือความต้องการมันมาเร็วมากค่ะ คือแค่ 90 นาทีแรกที่เปิดตลาดซื้อขายไปเนี่ย
ๆ ครับ
volume หรือปริมาณซื้อขายก็ทะลุ 24 ล้านดอลลาร์ไปแล้ว
ชั่วโมงครึ่ง 24 ล้าน โอ้โห แสดงว่านักลงทุนสถาบันนี่คือ ให้ความสนใจแบบล้นหลามจริง ๆ ตั้งแต่นาทีแรก ๆ เลย ไม่ใช่แบบค่อย ๆ ทยอยซื้อ
ใช่เลยค่ะ คุณบาวชูนัสถึงกับใช้คำว่า remarkable เลยนะคะ คือน่าทึ่งมาก
ครับ remarkable
ๆ ค่ะ เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่าขนาดกองทุน Dogecoin นะคะ DOJE ที่เปิดตัวแรงๆ ติดท็อป 5 ของปีเหมือนกันนะ
อ๋อ DOJ ก็ถือว่าแรงแล้วนะ
ใช่ค่ะ อันนั้นเปิดวันแรกยังทำได้ 17 ล้านดอลลาร์เอง แต่นี่ XRP Call ผมมากกว่า 2 เท่าเลย มันสะท้อนเลยค่ะว่ามีความเชื่อมั่น ความต้องการเข้าถึง XRP ผ่านช่องทางที่กำกับดูแลแบบนี้จริง ๆ
พอเปิดตัวแรงขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องส่งผลต่อมุมมองตลาดใช่ไหมครับ แล้วก็ราคา XRP ด้วย มีการคาดการณ์อะไรที่น่าสนใจตามมาบ้างครับ
มีแน่นอนค่ะ เพราะเปิดตัวร้อนแรงแบบนี้ sentiment หรืออารมณ์ตลาดต่อ XRP ก็ดูเป็นบวกมากขึ้นเยอะเลยค่ะ มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อซีเนียนะคะ เขาออกมาให้การคาดการณ์ราคาที่ค่อนข้างหวือหวานิดนึง
เซเนียเขาคาดการณ์ไว้ยังไงบ้างครับ หวือหวานี่คือขนาดไหน
คือเขามองว่าระยะสั้นๆ เนี่ยราคา XRP มีโอกาสพุ่งไปแตะ 5 ดอลลาร์ได้เลยนะคะ
5 ดอลลาร์
ค่ะ แล้วเป้าหมายระยะยาวอาจจะไปถึง 15 ดอลลาร์เลยทีเดียว
15 ดอลลาร์ โอ้โห ฟังดูแบบทะเยอทะยานเหมือนกันนะครับ เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบัน เอ๊ะ มีเหตุผลอะไรมารองรับเป้าหมายสูงขนาดนั้นครับ หรือว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่อาจจะไปไม่ถึงบ้างไหม
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เหตุผลหลักๆ ที่เซเนียเขาอ้างถึงนะคะ อย่างแรกเลยคือสัญญาณทางเทคนิคที่เรียกว่า bull flag breakout
Bull flag breakout
ค่ะ อธิบายง่ายๆ ก็คือ มันเป็นรูปแบบกราฟราคาที่หน้าตาคล้ายๆธงบนเสานะคะ ซึ่งตามเทคนิคแล้วเนี่ย มันมักจะบอกว่าราคามีโอกาสปรับตัวขึ้นแรงๆ ต่อได้หลังจากที่พักตัวมาสักพัก
อ๋อ เหมือนพักเพื่อไปต่ออะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการมีอยู่ของ XRP ETF เนี่ยแหละค่ะ การที่เป็น Spot ETF ตัวแรกเนี่ย มันเป็นปัจจัยพื้นฐานใหม่ที่แข็งแกร่งมาก ๆ
การมี Spot ETF มันช่วยหนุนราคาได้ยังไงบ้างครับ มันต่างจากพวก Futures ETF เดิมๆ ที่มีอยู่ยังไง
ต่างกันพอสมควรเลยค่ะ คือ Spot ETF เนี่ย กองทุนเขาต้องซื้อเหรียญ XRP จริง ๆ เขามาเก็บตามมูลค่าของกองทุนนะคะ
ครับ ซื้อของจริง
ใช่ค่ะ หมายความว่ายิ่งมีเงินไหลเข้า ETF มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแรงซื้อ XRP ในตลาดจริงมากขึ้นเท่านั้น อันนี้คือจุดต่างสำคัญจาก Futures ETF ที่ไม่ได้ส่งผลต่ออุปสงค์เหรียญโดยตรงขนาดนั้น
อ๋อ มันสร้าง demand จริง ๆ ขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างคือการมี Spot ETF เนี่ย มันทำให้นักลงทุนสถาบันบางกลุ่มที่เมื่อก่อนอาจจะมีข้อจำกัดในการลงทุนคริปโตโดยตรง หรืออาจจะไม่สะดวกที่จะลงทุนผ่านฟิวเจอร์
ครับครับ
เขาก็สามารถเข้ามาลงทุนใน XRP ได้ง่ายขึ้นมากผ่านช่องทางตลาดหลักทรัพย์ที่เขาคุ้นเคยอยู่แล้ว แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลด้วยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือสร้างทั้งแรงซื้อจริง แล้วก็เปิดประตูให้นักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ เข้ามาได้ง่ายขึ้น ทีนี้ความตื่นเต้นนี่มันลามไปถึงตลาดอื่นนอกเหนือจากตลาด spot ด้วยไหมครับ อย่างพวกตลาดอนุพันธ์อะไรแบบนี้
ส่งผลชัดเจนเลยค่ะ โดยเฉพาะในตลาดอนุพันธ์หรือ derivatives market ที่เป็นการซื้อขายพวกสัญญาล่วงหน้าต่างๆ นะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ข้อมูลชี้ว่าปริมาณการซื้อขาย futures trading volumes ของ XRP เนี่ย หรือก็คือมูลค่าการซื้อขายสัญญาล่วงหน้าของ XRP
ครับ
พุ่งขึ้นกว่า 120%เลยนะคะ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ ETF เปิดตัว
โห เพิ่มขึ้นเท่าตัวกว่าๆในไม่กี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ เร็วมาก แล้วก็มีอีกตัวชี้วัดที่น่าสนใจคือมูลค่าสัญญาคงค้าง หรือ Open Interest
Open Interest ครับ
ค่ะ ซึ่งมันจะบอกเราว่ามีเม็ดเงินที่ยังคงสถานะเปิดสัญญาฟิวเจอร์สทิ้งไว้อยู่มากน้อยแค่ไหน ตัวเลขนี้ก็เพิ่มขึ้น 5%ไปแตะระดับ 8.94 พันล้านดอลลาร์
8,900 กว่าล้านดอลลาร์
ค่ะ มันก็บ่งชี้ว่านักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้น หรือไม่ก็เข้ามาเก็งกำไรในทิศทางราคา XRP มากขึ้นนั่นเอง
ครับ แล้วตัวราคาเหรียญ XRP ในตลาด Spot เองล่ะครับ ตอบสนองยังไงบ้าง
ก็ตอบสนองทันทีเหมือนกันค่ะ ราคาพุ่งขึ้นประมาณ 4%ในช่วงสั้นๆ ขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถวๆ 3.1 ดอลลาร์ ก่อนที่จะย่อตัวลงมาเล็กน้อยค่ะ
ฟังดูเหมือนการมาของ XRP ETF นี่เป็นเหมือนจุดเปลี่ยนเล็ก ๆ ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ทีนี้อยากชวนมองภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดครับ การที่ Spot ETF ตัวนี้มันได้รับการอนุมัติ แล้วก็เปิดตัวได้สำเร็จเนี่ย มันเกี่ยวโยงกับการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบของทางกลตสหรัฐหรือ SEC ยังไงบ้างครับ เหมือนผมเคยได้ยินว่ากระบวนการอนุมัติมันเร็วขึ้น
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ เลย จุดเปลี่ยนจริง ๆ คือการที่ SEC เขาอนุมัติสิ่งที่เรียกว่า มาตรฐานการจดทะเบียนทั่วไปค่ะ หรือ General Listing Standards สำหรับตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล
มาตรฐานการจดทะเบียนทั่วไป มันคืออะไรเหรอครับ แล้วมันช่วยให้เร็วขึ้นได้ยังไง
อธิบายง่าย ๆ นะคะ มันเหมือนกับการที่ SEC เขากำหนดกฎเกณฑ์กลาง ๆ เอาไว้ล่วงหน้าเลยสำหรับการจะเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทเดียวกัน อย่างในกรณีนี้ก็คือ Spot Crypto ETF เนี่ยเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ เหมือนวางกฎไว้ก่อน
ใช่ค่ะ พอมีกฎเกณฑ์กลางแบบนี้แล้วเนี่ย เวลาที่มีคนยื่นขออนุมัติ ETF ตัวใหม่ ๆ ที่เข้าข่ายตามมาตรฐานนี้ กระบวนการพิจารณามันก็จะสั้นลงมาก ๆ เลย เพราะว่าไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดทุกครั้งไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนมี template หรือมีกรอบที่อนุมัติไว้แล้ว พอมีเคสคล้ายๆกันมายื่นก็พิจารณาได้เร็วขึ้นมาก จากเดิมที่เคยได้ยินว่า โห บางทีกว่าจะอนุมัติ ETF คริปโตนี่ นานมากอาจจะ 240 วันเลย ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ กรอบใหม่นี้ช่วยลดเวลาอนุมัติลง เหลือแค่ประมาณ 75 วันเท่านั้นเองค่ะ
75 วันจาก 240
ค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียว แต่มันอาจจะส่งสัญญาณถึงท่าทีที่เป็นบวกมากขึ้นของ SEC ต่อผลิตภัณฑ์เหล่านี้ด้วย แล้วก็ช่วยลดกำแพง ลดอุปสรรคสำหรับบริษัทจัดการกองทุนที่เขาอยากจะออก ETF ใหม่ๆด้วยค่ะ
ลดจาก 240 เหลือ 75 วันนี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมากจริง ๆ นะครับ แบบนี้ก็หมายความว่า เอ๊ะเราอาจจะได้เห็น Spot ETF ของคริปโตตัวอื่น ๆ ทยอยตามออกมาอีกในเร็ว ๆ นี้เลยสิครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือความคาดหวังสำคัญเลย ตอนนี้ตลาดคาดการณ์กันว่าจะมีการอนุมัติคำขอ ETF คริปโตตัวอื่นเพิ่มเติมอีกหลายตัวเลยค่ะ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้
โอ้โห
ซึ่งมันก็จะยิ่งเป็นการเปิดประตูให้ทั้งนักลงทุนสถาบันแล้วก็รายย่อย สามารถเข้าถึงตลาดคริปโตได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็อยู่ภายใต้กรอบการกำกับดูแลที่ชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ
ถ้าพูดถึงเฉพาะตัว XRP เองเลยนะครับ มีความเคลื่อนไหวเรื่องการอนุมัติ ETF ตัวอื่น ๆ ที่เราต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ หลังจากที่ XRP เปิดทางไปแล้วเนี่ย
มีค่ะ แล้วก็ใกล้เข้ามามาก ๆ แล้วด้วยนะคะ คือกลตสหรัฐเนี่ยเขามีกำหนดเส้นตายหรือ deadline ในการตัดสินใจเกี่ยวกับคำขอจัดตั้ง Spot XRP ETF จากบริษัทจัดการสินทรัพย์รายใหญ่อีก 5 แห่งเลยนะ
อีก 5 แห่ง
ค่ะ ภายในวันที่ 19 ตุลาคม 2565 นี้แล้วค่ะ
19 ตุลาก็อีกไม่นานเลยนะครับ มีเจ้าไหนบ้างครับ 5 เจ้านี้
ก็จะมี 21 Shares ค่ะ Bitwise CoinShares Canary Capital แล้วก็ Grayscale
โอ้โห ชื่อดัง ๆ ทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ล้วนเป็นชื่อที่คุ้นเคยในวงการจัดการกองทุนทั้งสิ้นเลย การตัดสินใจครั้งนี้ก็เลยเป็นที่จับตามองอย่างมากค่ะ ว่า SEC จะให้ไฟเขียวทั้งหมดเลยไหม หรือจะอนุมัติแค่บางส่วน หรือจะมีความเห็นออกมายังไงบ้าง
น่าติดตามจริง ๆ ครับ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้เลยใช่ไหมครับ วันที่ 19 กันยายน 2025 เนี่ย มีกองทุนของ Grayscale อีกตัวที่เกี่ยวกับ XRP ก็เปิดตัวด้วย
ใช่แล้วค่ะ อันนั้นคือ Grayscale CoinDesk Crypto 5 ETF
อ๋อ Crypto 5
ค่ะ กองทุนนี้เขาจะลงทุนในตะกร้าสินทรัพย์ดิจิตอล 5 ตัวแรกตามดัชนีของ CoinDesk อะค่ะ ซึ่งก็คือ Bitcoin Ethereum Solana Cardano แล้วก็มี XRP รวมอยู่ด้วย
มี XRP อยู่ในนั้นด้วย
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่ Spot XRP ETF โดยตรงแบบตัว XRP นะคะ แต่การที่ XRP ได้เป็นส่วนหนึ่งในกองทุนรวมดัชนีแบบนี้ มันก็ช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่ม visibility แล้วก็อาจจะส่งผลบวกทางอ้อมต่อ sentiment หรือความรู้สึกของตลาดที่มีต่อ XRP ได้เหมือนกันค่ะ
เรียกได้ว่ามีข่าวดีเข้ามาหลายทางเหมือนกันนะครับ ทั้งการเปิดตัว XRP ที่แรงมาก ๆ กองทุนรวมดัชนีของ Grayscale วันนี้แล้วก็ยังมีการรอผลอนุมัติอีกตั้ง 5 กองทุนในเดือนหน้า ทีนี้มีใครเขาประเมินไว้ไหมครับว่าถ้า ETF เหล่านี้ทยอยได้รับการอนุมัติจริง ๆ เนี่ย มันจะดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนครับ
มีการประเมินจากนักวิเคราะห์ค่ะ เขาคาดการณ์กันว่ากองทุน ETF คริปโตประเภทนี้ โดยเฉพาะพวก Spot ETF ที่กำลังจะทยอยทยอยออกมากันเนี่ย อาจจะสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนไหลเข้ารวมกันได้มากถึง 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ
8,000 ล้านดอลลาร์
ค่ะ ภายในปีแรกของการเปิดตัว
โห 8,000 ล้านดอลลาร์ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดครับ 8,000 ล้านดอลลาร์นี่มันประมาณเท่าไหร่ครับ พอจะเทียบกับอะไรในบ้านเราได้บ้างไหม
8,000 ล้านดอลลาร์ ก็ราวๆ 280,000 ล้านบาทไทยนะคะ
280,000 ล้าน
ค่ะ ลองนึกภาพว่าเกือบจะเท่าๆกับงบประมาณที่ใช้สร้างโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินเลยนะคะ
โอ้โห งบโครงการใหญ่ระดับประเทศเลยนะนั่น
ใช่ค่ะ คือเป็นเงินจำนวนมหาศาลขนาดนั้นที่คาดว่าจะไหลเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลผ่านช่องทาง ETF เนี่ยแหละค่ะ ภายในปีเดียว
เห็นภาพชัดเลยครับว่าเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลจริง ๆ ถ้ามันเป็นไปตามที่คาดการณ์กัน ความต้องการระดับนี้คงจะผลักดันให้ XRP และก็คริปโตตัวอื่นที่มี ETF เนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่น่าสนใจมาก ๆ ในสายตาของนักลงทุนสถาบันนะครับ ไม่ใช่แค่กลุ่มที่แบบชอบความเสี่ยงสูง หรือเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นอีกต่อไป
ถูกต้องเลยค่ะ มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อ XRP ไปเลย จากเดิมที่อาจจะมองเป็นสินทรัพย์เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นซะส่วนใหญ่ ไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตการลงทุนระยะยาวของสถาบันจริงๆ
ครับ
อาจจะเพื่อกระจายความเสี่ยงหรือเพื่อหาผลตอบแทน ซึ่งแน่นอนว่ามันจะช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือ และก็การยอมรับในวงกว้างมากขึ้นด้วยค่ะ
ฟังดูเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับสำหรับทั้ง XRP เอง แล้วก็ภาพรวมของตลาดคริปโตทั้งหมดเลย เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นอีกครั้ง ลองมาสรุปประเด็นสำคัญๆที่เราคุยกันในวันนี้กันอีกทีดีไหมครับ
ได้เลยค่ะ เราเริ่มจากการเปิดตัว RF Osprey XRP ETF หรือ XRPW ใช่ไหมคะ ที่ทำสถิติปริมาณซื้อขายวันแรกสูงสุดของปี 2025 ไปเลย
ครับ สะท้อนความต้องการที่แข็งแกร่งมาก ๆ จากสถาบัน
ค่ะ
จากนั้นเราก็มาดูเรื่องปฏิกิริยาตลาด ซึ่งก็นำไปสู่การคาดการณ์ราคาที่เป็นบวกมากขึ้น จากนักวิเคราะห์อย่าง Zinnia ที่มองเป้าหมายระยะยาวถึง 15 ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยมีปัจจัยหนุนทั้งจากสัญญาณเทคนิค แล้วก็การมาของ Spot ETF ตัวแรกนี้ แต่เราก็ตั้งข้อสังเกตถึงความท้าทาย หรือความทะเยอทะยานของเป้านี้ด้วย
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ให้บริบทที่สำคัญมากคือเรื่องกฎระเบียบของ SEC ที่เขาอนุมัติมาตรฐานการจดทะเบียนทั่วไปออกมาทำให้กระบวนการอนุมัติ Spot Crypto ETF เนี่ยมันเร็วขึ้นมาก ๆ เลย จาก 240 วันเหลือแค่ 75 วัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เปิดทางให้ ETF เหล่านี้เกิดขึ้นได้จริง
ครับ เป็น Key Enabler เลย แล้วสุดท้ายเราก็พูดถึงอนาคตอันใกล้นี้ก็คือการรอผลตัดสิน Spot XRP ETF อีก 5 ฉบับสำคัญในวันที่ 19 ตุลาคมนี้ การเปิดตัวกองทุนรวมดัชนีของ Grayscale ที่มี XRP อยู่ด้วยในวันนี้ แล้วก็การคาดการณ์เม็ดเงินมหาศาลระดับ 8,000 ล้านดอลลาร์ที่อาจจะไหลเข้าสู่ตลาด ETF คริปโตโดยรวมภายในปีแรก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้ไปเลยก็ได้
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมสถานการณ์ล่าสุด แล้วก็แนวโน้มที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจบการสนทนาของเราในวันนี้ ผมอยากชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงครับ จากที่เราเห็นกันว่า SEC มีกระบวนการอนุมัติ ETF ที่เร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้ว XRP เองก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยด้วย ลองจินตนาการดูเล่นๆไหมครับว่า แล้วคลื่นลูกต่อไปของ ETF สกุลเงินดิจิทัลในสหรัฐเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ ด้วยกรอบการทำงานใหม่ที่มันเร็วขึ้นแบบนี้ มันเปิดความเป็นไปได้มากเลยนะ ว่าเราอาจจะไม่ใช่แค่เห็น ETF ของเหรียญหลัก ๆ ไม่กี่ตัวเหมือนเดิม
ครับ
แต่เราอาจจะได้เห็น ETF สำหรับสินทรัพย์ดิจิทัลที่มันเฉพาะกลุ่มมากขึ้น หรือเป็น niche assets มากขึ้นนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ niche assets เนี่ย
ก็อาจจะเป็นกลุ่มเหรียญที่เกี่ยวกับ Metaverse โดยเฉพาะ หรือกลุ่ม DeFi หรือแม้แต่กลุ่มเหรียญตามธีมสิ่งแวดล้อมอย่าง ESG อะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจ
ค่ะ กองทุนพวกนี้อาจจะได้รับการอนุมัติ แล้วก็เปิดตัวได้เร็วกว่าที่เราเคยคิดกันไว้มากๆเลยก็ได้นะคะ
แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ครับ มันจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุน แล้วก็โครงสร้างของตลาดโดยรวมยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะหมายถึงจักรวาลการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลที่มันขยายใหญ่ขึ้นมากๆ แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากๆสำหรับทุกคนเลย ผ่านผลิตภัณฑ์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลด้วย
ครับ ข้อดีเลย
แต่ในขณะเดียวกันการมี ETF ที่หลากหลายประเภทมากขึ้น มันก็อาจจะทำให้ตลาดคริปโตมีความเชื่อมโยงแล้วก็อ่อนไหวต่อปัจจัยในตลาดการเงินดั้งเดิมมากขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อ ก็จริง
ทั้งในแง่ของ sentiment ความเชื่อมั่น แล้วก็ flow หรือกระแสเงินทุน ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีความเสี่ยงที่ต้องคอยจับตาดูกันต่อไปค่ะ ก็เป็นภาพอนาคตที่น่าตื่นเต้น แล้วก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ ว่าภูมิทัศน์นี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร
เป็นประเด็นทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันก็ครบถ้วน หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ให้มุมมองใหม่ ๆ กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสนทนาครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ